กราบสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยแล้วกันนะวันนี้เรามาเจอกันแล้วในรายการบอลเต็งวันละตัวอาสลับคู่เมื่อวานที่ให้ไปก็ต้องขออภัยด้วยมาวันนี้เรามาแก้มือกันหน่อยสำหรับรายการบอลเต็งวันละตัวหน้า YouTube ของเรานั่นเองมาสลับรอบนะผมรอบนี้คลิปนี้จัดมาแล้วหนึ่งคู่จะเป็นทางฝั่งของบอลนะผมบราซิลซีรีบีนั่นเองเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยอ่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านวิตอเรียนั่นเองเจอกับทางฝั่งของทีมเยือนโบตาโฟโก้นั่นเองอ่าคู่นี้ก็น่าจับตาดูเหมือนกันมาเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเราไปดู rate ราคากันก่อนอ่ะมาดู rate ราคากันเลยสำหรับคู่นี้ rate ราคาเปิดต่อมาที่ฝั่งของวิตอเรียในราคาครึ่งควบลูกตอนนี้ไหลลงมาเป็นครึ่งลูกแล้วนะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ rate ราคาอ่ะส่วนราคาจ่ายอะไรดูนิดหน่อยก็ได้อ่ะไม่ต้องดูบ้างดูนิดหน่อยก็ได้อ่ะแทงเจ้าบ้านจ่ายอยู่ที่แปดสิบสามบาทตอนแรกเปิดไม้เบี้ยเต็มนะตอนนี้ลดเหลือแปดสิบสามบาทแล้วโอกาสก็บ่งบอกว่าโอกาสเจ้าบ้านชนะสูงนะส่วน ส่วนทีมเยือนจ่ายเบี้ยเต็มเลยได้เศษมาสามบาทด้วยก็โอกาสก็บ่งบอกว่าเยือนค่อนข้างโอกาสแพ้สูงแต่ว่ามันก็มีโอกาสชนะเพราะว่าราคาน้ำจ่ายก็ไม่ห่างกันมากไม่ห่างกันเท่าไหร่ผมห่างกันแค่สิบบาทเองอ่าห่างกันแค่สิบบาทเองไหนเรามาดูประวัติการเจอคู่นี้กันหน่อยสำหรับวิตเตอเรียกับโบตาโฟโกอ่าสำหรับวิตเตอเรียโบตาโฟโกเคยเจอกันมาทั้งหมดหกนัดนะเคยเจอกันมาทั้งหมดหกนัดที่ผ่านมาดูนัดล่าสุดกันหน่อยนัดล่าสุดนี้วิตอเรียก็สามารถคว้าชัยไปได้ตอนนั้นวิตอเรียเป็นทีมเยือนนะแต่นัดนี้วิตอเรียมาเล่นเป็นเจ้าบ้านน่าจับตาดูมากสำหรับวิตอเรียนัดล่าสุดที่เจอกันนะผมจะเป็นทางฝั่งของโบโตโฟโกเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแต่แพ้ให้กับทางฝั่งของวิตอเรียไปสามต่อศูนย์เลยก็ต้องบอกว่าแพ้น่าเกลียดมากส่วนนัดล่าสุดนี้โบตาโฟโกเป็นเยือนแปะนะเล่นเยือนเล่นเยือนชนะแต่เล่นเจ้าบ้านแพ้ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมสำหรับโบตาโฟโกในนัดรองส่วนนัดล่าสุดสองพันยี่สิบสามนี้วิตเตอเรียก็คว้าชัยไปได้สามสกอร์ต่อศูนย์อ่าถือว่า power ภาษีอยู่ทางฝั่งของวิตเตอเรียซะมากกว่านะตอนนี้ไหนเรามาดูผลงาน เจ้าบ้านวิตเตอเรียหน่อยรวมเล่นทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยที่ไปเจอกับคู่อื่นกันว่าอ่าในยี่สิบเกมนี้ชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปสองแพ้ไปเจ็ดก็บอกว่าน่าเกลียดไหมถามว่าน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะแพ้ยังไม่ถึงครึ่งเลยแต่ก็แพ้เยอะอยู่นะก็แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นมาเราดูตอนเล่นเจ้าบ้านกันหน่อยเล่นบ้านตัวเองสำหรับวิตเตอเรียต้องบอกว่าเล่นบ้านตัวเองค่อนข้างรักษาบ้านตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับวิตเตอเรียของเราในห้านัดล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยนะยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยสำหรับวิตอเรียตอนเล่นบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่ารักษาบ้านตัวเองดีจัดดีเลยดีระดับหนึ่งเลยในห้านัดนี้ยังไม่แพ้เลยไม่มีแพ้ไม่มีเสมอมีแต่ชนะรวดๆเลยอาก็บอกว่าเล่นบ้านตัวเองก็ค่อนข้างดีจริงๆสำหรับวิตอเรียและในนัดนี้เขาก็มาเล่นในบ้านตัวเองด้วยที่จะไปเจอกับทีมเยือนโฟตาโฟโกผมมองว่าโฟตาโฟโกเจองานหยาบอีกแล้วสำหรับนัดนี้ที่จะไปเจอเจ้าบ้านวิตอเรียอ่านัดล่าสุดนี้วิตอเรียตอนเล่นบ้านตัวเองก็เพิ่งคว้าชัยทางฝั่งของซีเอราไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะผมแล้วก็ลองมาก็ชนะทางฝั่งของ อาร์ เอ็น ไปได้สองต่อศูนย์เลยก็บอกว่าเล่นบ้านตัวเองค่อนข้างจะรักษามาตรฐานได้ดีเลยสำหรับเจ้าบ้านวิตอเรียไหนเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนโบตาโฟโกกันหน่อย อ่าสำหรับทีมเยือนล้วนทั้งเย้าทั้งเยือนเลยสำหรับโบตาโฟโก้นะอ่าใน ยี่สิบ นัดนี้ชนะไปแค่ เจ็ด เกมเองอ่าชนะไปแค่ เจ็ด เกมเองแพ้ไป เจ็ด เสมอไป หกนะผมก็บอกว่าดูดีไหมก็ไม่ได้ดูดีนะผมแต่ว่าถ้าเอาไปเปรียบกับเจ้าบ้านวิตอเรียแล้วเจ้าบ้านวิตอเรียค่อนข้างจะเหนือกว่าในระดับหนึ่งสำหรับผลงานเราเหล่านี้นะผมอ่ะชวนมาดูตอนเล่นเยือนหน่อย อ่าตอนเล่นเยือนนี้นะผมสำหรับโบตาโฟโกตอนเล่นเยือนนี้ใน ห้า นัดล่าสุดนี้ ชนะไป สอง แพ้ไป หนึ่ง เสมอไป สอง นะเสมอไป สอง นัดล่าสุดนี้เองที่ผ่านมา ยังไม่ชนะใครนะใน สอง นัดล่าสุดอ่าเป็นการเสมอไปซะมากกว่า สอง นัดอ่านัดล่าสุดนี้ไปเสมอกับอ่าคับเดอร์นะผมเลการาสนะผมบราซิลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์อ่าแล้วก็นัดรองนี่ก็ชนะทางอ๋อเสมอทางฝั่งของเซมไบโอศูนย์ประตูต่อศูนย์ด้วยกันอ่าถือว่าไม่ค่อยเน้นชนะใครนะตอนเล่นเยือนสำหรับโบตาโฟโกมานัดนี้เลยราคาเอียงเอียง power ภาษีต่างๆ ก็อยู่ทางฝั่งของวิตเตอเรียแน่นอนนะผมมาเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะผมอ่า power ภาษีอะไรต่างๆ อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านทั้งนั้นอ่าเพราะฉะนั้นคู่นี้รายการบอลเต็งหน้า YouTube ของเรานั้นทีเด็ดเยบอยก็ต้องให้ทางฝั่งต่อเจ้าบ้านวิตอเรีย บี เอ อยู่แล้วนะผมอ่าเพราะฉะนั้นคู่นี้หน้า YouTube ของเรานะผมมาตัดสินกันเลย มาคู่นี้ทีเด็ดเยบอยแนะนำให้ไปเป็นนะผมเจ้าบ้านให้เล่นทางฝั่งเจ้าบ้านหรือว่าต่อวิตอเรียนั่นเองผมในราคาครึ่งลูกอ่าผมมองว่าวิตอเรียคว้าชัยในบ้านตัวเองได้แน่นอนในอีกนัดนี้ในราคาครึ่งลูกก็เอาไปตามเอาไปตามกันได้สำหรับวิตอเรียในนัดนี้ในรายการบอลเต็งวันละตัวอ่าสำหรับรายการบอลเต็งวันละตัวก็คัดมาแล้วหนึ่งคู่เหมือนเดิมอีกเช่นเคย ใครที่ฟังมาถึงณตอนนี้แล้วก็เอานิ้วไปจิ้มปุ่มกดไลค์กลุ่มติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันสำหรับหน้า YouTube ของเรามาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันมาส่วนในวันพรุ่งนี้ในรายการบอลเต็งวันละตัว จะคัดคู่ไหนมาให้ก็รอชมไว้ด้วยกันมาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ